ที่ไร่นี้มีบ้านพักคนงานหลังหนึ่งที่สามารถอยู่ได้เลยนะคะ คุณนายพลอยชี้ให้ฟัง แต่เดี๋ยวฉันให้คนงานของฉันพาไปเอง พวกเขารู้เส้นทางดี เพราะไร่กว้างมาก ถ้าไปเองอาจจะหลง หรือขับรถไปผิดโซนก็ได้ ลุงหงานและทีมงานพยักหน้ารับทราบด้วยความไว้วางใจในผู้ว่าจ้าง ตกเย็นวันนั้นหลังจากตรวจพื้นที่และตกลงรายละเอียดงานเบื้องต้นเสร็จเรียบร้อย คนงานต่างด้าวสามสี่คนก็เข้ามาสื่อสารแบบงูปลาปลาผสมภาษามือ เรียกทีมงานลุงหนานว่าให้ตามไปได้เลย เมื่อเดินลัดเลาะผ่านทางเดินดินลูกรังที่คดเคี้ยว มีต้นไม้ใหญ่ประปราย ฝุ่นฟุ้งไปตามแรงลม สุดท้ายก็ไปโผล่ยังส่วนหนึ่งของไร่ ซึ่งค่อนข้างเงียบสงัด เอ๊ะ ทำไมมันดูรกร้างอย่างนี้ล่ะ พี่บูเป็นคนแรกที่พูดขึ้นเมื่อเห็นบ้านไม้สภาพทรุดโทรมหลังหนึ่ง ตั้งอยู่โดดเดี่ยว ห่างจากอาคารหรือเพิงพักอื่นๆกว่าหนึ่งกิโลเมตร บริเวณรอบๆเป็นป่ารกคล้ายถูกทิ้งร้างมานาน หน้าบ้านมีบันไดไม้ผุๆ ใต้ถุนบ้านโปร่งเตี้ย แต่เต็มไปด้วยฝุ่นและเศษใบไม้ คนงานต่างด้าวทำท่าชี้มือพยักพเยิดว่า พักพัก พร้อมหัวเราะเบาๆ เหมือนดีใจที่ทำหน้าที่นำทางได้ครบ ลุงหนานเหลือบไปมองลูกน้อง พลางคิดในใจว่า นี่คือบ้านพักคนงานที่บอกเตรียมไว้ให้อย่างดีหรือ แต่ก็นึกว่าคุณนายพลอยอาจหมายความตามตัวว่าเก่าๆจริงก็ได้ เพราะบางทีอาจไม่ได้ปรับปรุงอะไรนัก ด้วยความที่ยังไม่อยากมีปัญหา วันแรกจึงลองตัดสินใจพักไปก่อน พวกเขาเดินขึ้นบันไดไปบนเรือน มีห้องแบ่งเป็นห้องใหญ่หนึ่งห้อง เล็กอีกห้องหนึ่ง มีฝุ่นหนาบางจุดมีใยแมงมุมห้อยเป็นระยะ พี่หนุ่มถึงกับส่ายหัว ฉันว่าเราอาจมาผิดหลังแล้วแน่ๆ แต่จะให้ทำยังไงล่ะตอนนี้ ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์จะโทรหาคุณนายพลอยก็ไม่ได้ สุดท้ายทั้งหมดก็จำใจต้องเก็บข้าวของไว้ในห้องใหญ่ เปิดหน้าต่างบานไม้ให้ลมพัดผ่าน จะได้พัดฝุ่นออกไปบ้าง พร้อมไปเอาน้ำมาล้างพื้นที่มีตามมีตามเกิด หวังว่าจะนอนค้างสักคืน จะได้วิ่งกลับไปคุยกับคุณนายพลอยในวันรุ่งขึ้น ความมืดเข้าปกคลุมเร็วกว่าที่คิด บริเวณรอบๆบ้าน ไม่มีกล่องไฟถนนหรือตะเกียงใดๆ เสียงแมลงป่าดังกระหึ่มประสานกันเป็นฉากหลัง ยิ่งพอแสงสุดท้ายหายไป ก็มีเพียงไฟฉายและโคมไฟขนาดเล็กที่เตรียมมาเท่านั้น